เรามาพับใบเตยและเข้าช่อเป็นกระเช้าแบบนี้กันค่ะ นอกเหนือจากใบเตยแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมกรรไกร ไม้บรรทัด กระดาษแข็งนะคะ อันนี้เอามาจากกล่องอะไรก็ได้กล่องขนมอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นแม็กนะคะ เก๋ใช้ตัวใหญ่นะ เป็นแม็กเบอร์สามนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเป็นเบอร์สิบก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นยางนะคะ นี่เก๋ใช้เป็นยางผูกผมธรรมดาเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเรามีสีเขียวก็จะดีมากเลยนะคะ อันนี้เก๋เลือกเก็บไว้ใช้ตอนท้ายคลิปนะคะ อ่า แล้วก็เป็นยางสำหรับเข้ามัดช่อนะคะ แบบนี้นะคะ เก๋ใช้ยางตัวนี้ ทีนี้เรามาเริ่มต้นทำกันค่ะ เก๋เริ่มจากคว่ำใบเตยนะคะ จากนั้นนะคะ พับลงมาแล้วก็ม้วนประมาณสองครั้งนะคะ แล้วเราสังเกตมุมตรงนี้ค่ะ ค่อยๆพับนะคะ อันนี้เก๋ทำเป็นภาพช้าให้ดูนะ ให้สังเกตมือนะคะ ค่อยๆพับไปค่ะ มันจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นกลีบซ้อนกลีบนะคะ จะดูสวยเป็นธรรมชาติขึ้นนะคะ ให้สังเกตตอนใกล้จบนะคะ นี่นะคะ เราจะเห็นเก๋จะไว้ด้านในเอาไว้นะคะ แล้วก็พับลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอายางมัดผมเนี่ยนะคะ มามัดประมาณสามทบนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ และในกรณีที่ใบเตยของเรานะคะ มีตำหนินิดหน่อยนะคะ เราจะมีวิธีการพับยังไงมาดูกันนะคะ เรามาทวนกันอีกครั้งนะคะ ม้วนสองครั้งนะคะ อ่า แล้วก็ดันขึ้นมาในจุดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆพับลงไปค่ะ อย่างนี้นะคะ ให้สังเกตมือในการจับนะคะ ทีนี้เราลองสังเกตนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นรูนะ เราค่อยๆพับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิดตรงรูเอาไว้เห็นไหมคะ ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนปกติเลยเห็นไหมคะ ก็ ก็สวยได้ปกติเลย จากนั้นค่ะ เห็นไหมคะ เก๋จะเอาด้านในโชว์ขึ้นมานะคะ แล้วก็พับ แล้วก็มัดไว้นะคะ สามทบเหมือนเดิม การใช้ยางมัดผมมันทำให้แบบเร็วขึ้นนะคะ จากนั้นเรามาเข้าช่อกันค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าช่อมันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็เราพอจะชำนาญแล้วเนี่ย อาจจะมัดทีเดียวเลยแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ทีเดียวเลยอย่างนี้ได้นะคะ เก๋จะใช้ทั้งหมดเจ็ดดอกนะคะ แต่ในกรณีที่อาจจะเป็นมือใหม่ หรืออาจจะแบบรู้สึกว่ามันมันใหญ่เกินมือเราไปนะคะ อาจจะแบ่งเป็นสองครั้งแบบนี้ได้นะคะ เก๋ก็ใช้ยางมัดของธรรมดานี้แหละค่ะ มามัดนะคะ มัดทีละครึ่งก่อน อันนี้เก๋จะแบ่งเป็นสี่ดอกก่อนนะคะ มัดหลวมๆก็พอค่ะ ให้พอมันไม่ขยับนะคะ จากนั้นค่ะ เราเอาอีกสามดอกนะคะ ค่อยๆเรียงไปค่ะ จัดให้มันเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็ปลายใบเตยอะค่ะ เก๋ก็พยายามแต่งให้มันแบบเข้าบ้างออกบ้างนะคะ ให้มันดูเป็นความสวยงามนะ อะลองสังเกตนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันดูกลมๆแบบนี้นะคะ พอจับช่อได้แล้วนะคะ เราก็เอายางมัดของนะคะ มามัดตรงปลายนี้ก่อนนะคะ ไม่ให้มันขยับ จากนั้นค่ะ เราจะใช้ยางประมาณ สองถึงสาม เส้นนะคะ มามัดตรงโคนตรงนี้นะคะ เพื่อให้ พยายามให้มันงุ้มเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็มัดให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ จับแบบนี้นะ ค่อยๆมัดไปค่ะ คือให้มัดจนเรารู้สึกว่าเออมันแน่นนะคะ อันนี้เก๋จะมัดอยู่ที่ประมาณสี่รอบนะคะ เนี่ยค่ะ สามรอบ สามรอบแล้ว แต่ว่า เอ๊ะ รอบที่สี่ยังพอได้ อ่ะ สี่รอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วให้เราจับ จับอีกทีนะคะ โอเคไหม อ่า ทีนี้ ให้เราแต่งนะคะ ตรงปลายที่มันแบบ อ่า ไม่สวยนะคะ เราก็ตัดให้มันแหลมๆแบบเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาเตรียมทำกระเช้ากันนะคะ โดยเตรียมกระดาษแข็งนะคะ เก๋จะวัดใช้ความยาวประมาณห้าเซนค่ะ ตัดกระดาษประมาณนี้นะคะ จะเป็นกล่องกระดาษอะไรก็ได้นะคะ กล่องขนมหรืออะไรก็ได้นะคะ เอามาใช้นะคะ จากนั้นค่ะ ใบเตยไม่จำปลายไม่ต้องสวยก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าให้มันยาวสักหน่อยนะคะ เลือกใบสวยๆที่มันค่อนข้างยาวนะคะ จากนั้นค่ะ เริ่มต้นนะคะ ตัดให้มันเรียบๆก่อน และตัดให้เท่ากับกระดาษที่เราวัดมานะคะ ในตอนแรก ตัดไปเลยค่ะ สี่ครั้งนะคะ อ่า พอได้สี่ช่องแล้วนะคะ นับก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นค่ะ ให้สังเกตนะคะ ให้เราเหลือใบเตยนะคะ อันต่อ สเต็ปต่อไปเนี่ย ให้มันเหลือนิดนึง เพราะเดี๋ยวเวลาเราจะพับทำเป็นกระเช้านะคะ คือเราจะทำคล้ายๆกับตะโก้ใบเตยอะค่ะ แบบนั้นนะคะ ค่อยๆ เนี่ยค่ะ ให้ ให้เหลือไปหน่อยนะคะ เผื่อไว้ประมาณสัก มิลสองมิลประมาณนี้ค่ะ อ่า ตัดไปนะคะ อีกสี่ช่องนะคะ ตัดไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ช่องที่เก้านะคะ ก็เราจะเผื่อให้ มากกว่า ครั้งเมื่อกี้นะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ จะเผื่อเหลือไปอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ตัดค่ะ ส่วนปลายใบเตยเราไม่ทิ้งนะคะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดให้เท่ากับกระดาษของเราอะค่ะ เดี๋ยวเราเอาไว้รองนะคะ ไว้รองตรงตัวกระเช้าที่ว่าพอเราทำมันจะมีรูใช่ไหมคะ เราเอาตรงนี้ค่ะปิดเอาไว้นะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยนะคะ เหมือนที่เราเห็นบางที่เขาใช้แบบใบเตยตัดใส่ถุงผ้าแบบตะข่ายอะค่ะ เพื่อจะลดเพิ่มความหอมในห้องน้ำอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มทำกระทงกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาด้านซ้ายนะคะไว้บนนะคะ ด้านขวาไว้ล่าง ค่ะ อันต่อไปค่ะ ก็ ขัดกันนะคะ พยายามขัด อ่า เนี่ยค่ะ ให้มัน ให้มัน ให้มันขัดกันแบบนี้นะคะ อ่า มันมามองที่ ที่ ที่ก้นกันตรงนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ซ้อนไปเรื่อยๆอย่างนี้มันจะขัดกันเองแบบนี้ ค่ะ แล้วอันสุดท้ายนะคะ อ่า ให้สอดไว้ข้างล่างแบบนี้ มันก็จะขัดกันพอดี ให้สังเกตนะ ถ้าเราทำถูกต้องนะ เห็นไหมคะ สี่ช่องแบบนี้มันจะขัดกันอย่างนี้พอดีนะคะ อ่ะ อย่างนี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาทำตัวสายกันนะคะ ให้เลือกใบเตยที่สวยเลยนะคะ มาใช้นะคะ ในกรณีที่ทำสายนะคะ เราใช้ยางมัดผมนะคะ ในการตัดค่ะ อย่างนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ แล้วก็ตัวมือนะคะ กางเอาไว้นะคะ แล้วก็ลูดลงมาเลยค่ะ อย่างนี้นะ มันมีเส้นของมันอยู่แล้วนะคะ เราก็แค่ลูดตามเส้นของมันเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ จับโคนเอาไว้นะคะ แล้วก็ลูดค่ะ จะได้ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ แต่ว่าเราจะใช้สามเส้นนะ เดี๋ยวจะเลือกเส้นกลางไว้เป็นแกนกลางอยู่เส้นหนึ่งนะคะ ให้เราเลือกเส้นที่แบบแข็งแรงหน่อยนะคะ เส้นที่อยู่กลางๆอะค่ะ มาเป็นเส้นหลักอันนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้เก๋เลือกอันนี้เป็นอัน อันแกนกลางนะ แล้วก็อีกสองเส้นที่เหลือนะคะ เราจะกลับหัวกลับหางกันแบบนี้นะ อ่า เพื่อที่จะเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีความ อ่า แข็งพอๆกันทั้งสองด้านนะนะคะ อ่า มันได้ถัวเฉลี่ยกัน จากนั้นค่ะ เราแม็กไว้ก่อนอย่างนี้นะ จากนั้นก็พับไขว้ไปมานะคะ ค่อยๆพับไปค่ะ อย่างนี้นะคะ อย่าให้มันขาดเนาะ ค่อยๆพับไปนะคะ พับไขว้แบบนี้นะคะ มันจะคล้ายๆเหมือนถักเปียแต่เราไม่ถักเปียนะคะ เนี่ยค่ะ หรือเราจะจะใช้ด้านนู้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แต่นี่เก๋จะใช้ จะใช้ด้านในดีกว่านะคะ อันนี้แล้วแต่เลยไม่ผิดนะคะ จะเริ่มด้านไหนก็ได้ อันนี้ค่อยๆไขว้ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คือเก๋เคยลองถักเปียแล้วนะคะ แต่ว่าตัวหูมันเนี่ยมันจะนิ่มไปนะคะ แต่แบบนี้พอมันมีแกนกลางเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าตรงหูกระเช้าอะค่ะ มันจะตั้งตรงสวยกว่า ค่อยๆพับไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นกระเช้าที่ ที่เก๋ออกแบบมาเมื่อประมาณ สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ เก๋เคยทำขายอยู่ที่ตลาดกิมหยง ซึ่งขายดีขายดีมากๆเลยนะคะ แบบนี้ลูกค้าชอบมากนะคะ พอเราพับมาเกือบสุดนะคะ อ่า อย่างนี้นะ เอาแค่นี้พอนะคะ แล้วก็เราก็แม็กเลยค่ะ ไม่ให้มันหลุดนะ จากนั้นก็ตัด ตัดให้มันตรงแบบนี้นะคะ อ่า แค่นี้เราก็ได้ตรงหูกระเช้าแล้วนะคะ อ่า ตัดสองด้านเลยค่ะ จากนั้นไปแม็กกับกระทงกันค่ะ เราจะแม็กด้าน ด้านปลายตรงนี้นะคะ ด้านที่ตอน ตอนจบงานนะคะ เมื่อกี้ เราจะไม่แม็กตั้งไว้ก่อนนะคะ เรามาแม็กทีเดียวเลย อ่า เก๋จะเอาด้านในนะคะ มา เนี่ยค่ะ ตัวแม็กเนี่ย อ่ะ ให้ด้านใน ให้ด้านในมันอยู่ข้างในอะค่ะ เพราะว่าป้องกันแบบเวลาคนจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอะ ไอ้ตรง ไอ้ตรงรอยแม็กเนี่ยมันจะไปเกี่ยวนิ้วเอาได้นะคะ ให้สังเกตนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ตรงเรียบเนี่ยอยู่ข้างนอกนะคะ แม็กเป็นกากบาทแบบนี้นะ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใบเตยเราสั้นนะคะ เราก็เย็บอย่างนี้ได้เลย แต่บังเอิญว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างยาวนะคะ ก็พับไปข้างในแบบนี้ อ่า มันจะได้ความยาวที่พอดีนะคะ แล้วก็แม็กไว้เลยแม็กให้ได้เป็นกากบาทแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาใบเตยที่เราตัดไว้ตอนแรกนะคะ มาลอง อ่า อย่างนี้ ก็จะได้กระเช้านะคะ เรียบร้อย จากนั้นค่ะ เอาที่เราเข้าช่อเอาไว้นะคะ มาวัดขนาดนะคะ ก็คือให้มันสูงเนี่ยไม่เกิน เนี่ยค่ะ ประมาณให้เท่ากับให้ครอบกระเช้าพอดีอะค่ะ จากนั้นก็ตัดนะคะ หากใครไม่มีกรรไกรใช้มีดแทนได้นะคะ ตัดเอาเลยนะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ อย่า ถ้าเรามัดไม่งุ้มพอเนี่ย มันอาจจะหลุดได้นะคะ จากนั้นค่ะก็มาตัดตรงโคนมันนะคะ ให้มันเท่าๆกัน เพื่อที่จะยัดขอบขอบของกระเช้านะคะ ให้มันแข็งแรงมากขึ้น ส่วนน้ำมันหอมระเหยที่ได้จากใบเตยมันก็จะทำให้แบบกระเช้าของเราอ่ะหอมมากขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งออกมา จะไม่มีส่วนไหนเสียทิ้งไปเลยนะ เนี่ย ใส่ไปนะคะ แบ่งซ้ายขวาก่อนจากนั้นก็ แบ่งมาใส่ด้านข้างอย่างนี้นะคะ ซ้ายขวาอีกเหมือนกัน อ่า เพราะว่าต้องกั้นไว้อย่างนี้นะคะ พอเราแบบมัดยางลงไปเนี่ย ตอน ตอนที่ว่าใส่ช่อดอกไม้ลงไปเนี่ย ไอ้ตรงตัวกระเช้ามันจะไม่บุบไม่ยุบลงมานะคะ ไม่ยุบเข้ามาค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป ให้เราแบ่งเป็นสองฝั่งนะ เนี่ยค่ะ ลอดออกไปในที่ตรงขากระเช้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งเป็นฝั่งละสามดอกนะคะ คือจะ จะทำกี่ดอกก็ได้ แต่พยายามให้แบบสองฝั่งเนี่ยเท่ากันนะคะ อันนี้เก๋ทำรอบๆอ่ะ มันมีทั้งหมดเจ็ดดอก แต่เป็นตรงกลางหนึ่งดอกนะคะ รอบๆก็จะเป็นข้างละสามดอก จากนั้นเก๋ก็เอายางสีเขียวที่เก๋เตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ รัดเอาไว้นะคะ กันไม่ให้มันหลุดออกมานะคะ ครอบไว้อย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นค่ะ ลองดูนะ เห็นไหม มันก็ไม่หล่นไม่อะไรอย่างนี้นะคะ จะแขวนหรือจะตั้งก็สะดวกค่ะ ใช้เพิ่มกลิ่นหอมในรถยนต์ห้องนอนห้องน้ำ หรือจะเป็นของขวัญของฝากก็ถูกใจคนรับแน่นอนค่ะ ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ